ผู้ใดจะ
ก็ มาดู
ไอ้ยิ้มสี
อะไรเขาเรียกกล้วยกล้วยน้อย
กล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยโผล่มาน้อย
มันคือกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยเอียง
นี่ไงนี่ก็จะกล้วยนี่แหละเนี่ย
กล้วยนี้แหละแต่ไอ้นี่กล้วยมันน้อยไง
มันออกมาแต่ในดินเลยเนาะ
กล้วยนี่แหละ
แล้ว เห็นเลขอะไรอ่ะ เห็นไหม นับกล้วยหวีหรือเบิ้งเนี่ย
เออนับ
ตอนแรกเขานับ
หน่วยมัน
มานับมันก็กล้วย
ได้ เท่าไรวะ21
ฮะ21พุ่นบ่
นี่น้อยนี่นะ21
ปุ้ยแกจะนับดิ
ฉันก็เห็นเลขหาตัวใหญ่หักแถว
แกเอาไม้ยังไปนับเนี่ยนี่เอาไม้นับ
นี่มาเบิ่งนี่ไม่เปล่ง ฉันเห็นเลขหาที่ข่อยบ่
เดี๋ยวให้น้องปุ้ยนับให้ดูนะครับ วันนี้นะครับให้น้องปุ้ยมานะครับน้องปุ้ยมา
หนึ่งสองเนี่ยหลง
แต่นับเห็นในใบกล้วยมันใกล้ๆ
ลง
วิดีโอ
เห็นเป็นเลขหา
กี่หวีก่อน
หนึ่งสองสาม
อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆนั่น
สี่
พี่แมน
ห้าหกเจ็ดแปด
เลขหา
10 11 12 13 14
นั่นเลขหาอี
เอาจะนับได้
15 16
หลีหา
เท่าใดวะ
17 18
คักๆหาอีหยังวะ
19 21 22 23
เห็นหาบ่เห็นหาขึ้นหนูบ่
23
23
23ลูก
ก็บอกไงหนึ่งเลขหา
23 ลูก
23 ลูก
1 2
หนึ่ง
หนึ่งปี
สอง สาม
มันดื้อกันนับอยู่เนี่ยแต่ต้องหาอะไร
สามสี่หวี
4หวีบ่แม่นบ่คือเบิ่งเห็นหลายบ่4หวีตัว
บอเด้แปดแปด
1 2 3 4 5 6 7 8
มีทั้งหมด 8 หวี
8 หวี
แปดหวีบ่
8 หวี
แปดหวี 23หน่วย
8 หวี20 เอา
8หวี 23 หน่วย
หน่วยมันออกมาจากสายต้นเดี๋ยวเขานับได้8 หวี21หน่วย
ข่อยขึ้นนับละ23
ของเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12
เห็น
ฉันเคยขอเลยกกล้วยด้วยค่ะ
13 14 15 16 17
ฉัน
กล้วย
18
มานับ
ตานี่
19 20 21
เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยไปขอเนี่ย
นั่นเด้
ล่มผัดมันสิที่ใหญ่
22
นี่อยู่น้ำปลาอยู่น้ำปลาน่ะ
มันมีกลาง
ได้เต็ม
เอ้า
ปีบ่
เต็ม 3 ตัวเลยค่ะ
นับบัดนี้ขึ้นได้
อ่ะฉันไปขอในตานี่เดี๋ยว
กลางปลา
22เอาใหม่เด้อ
นับไหมนับไหม
บอต้นกล้วยประหลาดแบบนี้ละแต่มันจะออกปีขึ้นน้ำกลาง
หนึ่งสองสามสี่
มัน
อ่ะแม่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22
ตานี่เห็นปะคะ ประวัติเป็นเลข 5จริงๆ
22
22
เปลี่ยนเป็น22 22
22 8หวี
8หวี22 8หวีแต่
หนึ่งปรี
น้องก๊อฟเห็นอะไร
เห็นแต่เลข5ละเนี่ยนี่
น้องก๊อฟเห็นแต่เลขห้า
จริงๆต้องมาดูไกลๆพี่บอดเห็นเลข5จริงๆ
โอ้ยดูไกลเลย
ไม่ต้องเอากล้องใกล้ๆแล้วก็มาดูไกลๆอ่ะเห็นเลข5น่ะเห็นไหมชัดบอเลข5นี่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 
ซูมกล่องซูมกล่องของ
5นี่ 5มาอย่างนี้เลยนี่
เลขห้า
นี่ บอเดี๋ยวไปทำจากของนี้เลข5อีดี
มักเลยห้าเต็ม
วันนี้ไม่หาหนูมากหา
จังไดครับเจ้าของ เบิ้งบ่เห็นติ
ของอยู่ในใจเสมอ
โม
โอ้ยอยู่ในใจอีกแล้วครับบอกน้ำเด้ ผมเห็นเหมือน36ว่ะ
นะว่าไปอีกแล้วล่ะ
35 36กับมี่
36เห็นบ่
มันเป็นก็ยัง365
เนี่ยเบิ่งมองนี่นี่มอง
มันเป็นคือ365
นี่เบิ่งมอง
เพราะมันมี3อยู่ข้างล่างตรงนี้แล้วก็มี6กับตรง5อยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ วันแรกมาเห็นมันบ่ทันได้มีปีออกจังซี่เด้ มันก็เป็นมันบ่ทันได้ขึ้น เออ มันเป็นแค่จุ่มซื่อๆ
มันไกลเลยออกนะมันได้แบกมาให้
มันก็สิเออ มันก็สิออก
นี่เอียงใครมาสักยังไง
เพิ่นซักไว้ยานคนบ่เห็นยามคืน
ยามคืนคนมาขอบ่เห็น
เป็นหัวพญานาค
นี่ก็พากันมาดูต้นกล้วยแปลกครับ ต้นกล้วยแปลก
ยังว่าต้นถอนอกล้วยซะ
กล้วยซะ
มันกกมันก้อน
อย่ามาเป็นกกเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นหน่วยแล้ว อันนี้ก็เป็นหน่วย อันนี้ก็กำลังจะเป็น
กำลังงงว่า
อันนี้ก็กำลังจะเป็น
กำลังงงว่าต้อมันอยู่ผีตอนมันออกอยู่ผีงงๆแล้วก็มันออกหน่วยอยู่ผีเลยค่ะ
ก็มันก็แปลกเนาะ
แปลกแต่จริง
นี่เลข3ตัวนี่แหมแล้วก็เลข6กับเลข5อยู่น้ำกันแหม
อืม
อีหลียาก
บรรลุโมงนี่มีของแปลกหลายเนาะ
โอ้ยตายทะลุเขามองไปไม่บอกไม่เตะฮะไอ้ตายทะลุเขามองไม่เตะ โอ้ย เขามองทะลุไป
เรื่องปลาเนี่ยมีอย่าง
เออ
ฮะปุ๋ยอีบอทะลุตุ๊กปุ๋ย
เฮ็ดปลาเนี่ยมีอย่าง เฮ็ดปลาเนี่ยมีอย่าง
ในป่า
กับพญาติพญากตาศิลาจริง
นี่ก็ อันนี้ก็กำลังขึ้นหน่วย
แม่นแล้วเนาะ
ไงยายเห็นว่าตอนไหนยาย
เออ เห็นต้นละละได้เกือบพอเดือนละ
ได้พอเดือนแล้ว จังไดถึงมาสะดุดตรงนี้มันเป็นยังไง
มันก็แม่มันก็ตัดหน่วยมันไปกินแล้วนะมันก็บ่ขึ้นน้อยจักเถื่อ
อ๋อ
ยายก็เลยมากวดใบไม้เบิ่งว่ามันเป็นอีหยังมันคือบ่มันตายแล้วบ่คือมันบ่ขึ้นนอ
ครับ
ยายก็เลยกวดไปกวดมาก็เคลียร์ใบตองออกก็เห็นปีกล้วยมันโผล่ขึ้นมาซ้ำนี่
อืม
นั่นตัวเป็นหน่วยซ้ำนี่
ครับ
มันก็มีต้นมันก็ขึ้นมาก็ซ้ำนี่
อืม
ประมาณ20 มือแล้วล่ะเห็นมา
เห็นมา20 มือแล้ว แล้วเป็นจังไดมันมีการไปเข้าฝันเข้าอะไรไหมยาย
บ่ฮู้
ฮะไม่รู้เลย แล้วมีคนมาขอหวยขออะไรบ้างไหม
เออ เขาก็สิมาตัวบ่ฮู้นำเขา
อืม
เขาบ่ได้บอกยายเขามาก็ได้
ต้องกับปีกล้วยบ่มื้อนี้
ยาย
กะโผล่ขึ้นมาให้ยังว่ายายก็กวดใบตองออกอุ้ยอีหยังปีกล้วยมันคือขึ้นนอมันบ่มีคือเป็นปีขึ้นยายก็ว่า ก็บอกให้ลูกสาวฟัง
ก็ถามว่ามีในกลุ่มพี่นิว
กับตา
ครับ
ตาต้นกล้วยเฮาคือเป็นแนวน่ะ
อืม
มันบ่มีต้นมันขึ้นปีมันขึ้น
365
นอนี่ก็ขึ้นบ่ยาวเด้ตอนนั้น
ครับ
ขึ้นแค่นี้เองยายก็เปิดทางไว้ปานนี้เขามาเบิงมันก็แป้นไปเรื่อย
อืมตอนแรกๆคือมีลูกยังหรือว่ามีแต่ปี
ๆมีแต่ปีขึ้น
มีแต่ปี
อืม
แปลว่ามันดนละจนเป็นหน่วยละแม่นบ่
เออก็20กว่ามื้อละอืม
เออ
ก็บอกบ่บอกให้ไผฮู้
เออจัง
ก็บ่ได้บอกให้ไผฮู้
อืมไม่เคยบอกให้ใครรู้เลย
บ่
แล้วยายได้มาขอเลขขออะไรบ้างไหม
บ่
งวดที่แล้วได้มาขอไหม
บ่ได้ขอ
ไม่ได้ขอเลย
แต่งวดที่แล้วบ่ได้ขอแต่ยายฝันนั่นฝันเผาพีนศพ
อืมอืม
นอนเฝ้าศพหดคืนหอดแจงมา
อ๋อ
เออ
อ๋อ 404
ยายก็บอกให้ชาวบ้านเขาฟัง อีตันแม่อีตันนะ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ครับ
นาง อันยายฝันว่านอนเฝ้าศพหมดคืน นั่นละ 40 เพราะว่าหากยายก็บ่ซื้อ มันก็ออก 4004
โอ้ แล้วงวดนี้ยายฝันบ้างยัง
บ่ทันฝันฝันอยู่
บ่มี
ฝัน แต่ฝันแต่ยอแต่เฮือน
ฝันนอนแต่เฮือน
บ้านเลขที่ยายเท่าไหร่
บ้านเลขที่หยัง
มันหลายคน เดี๋ยวกับผู้นั้นยับมา ผู้นี้ยับไป เฮือนแม่ใหญ่ผู้นั้นก็ยับไปใส่เฮือนแม่ใหญ่เมื่อคืน
อ๋อ
บ่ เฮือนเจ้ายับไป เพราะว่าบ้านเลขที่เก่าอยู่ 30 วันนี้ไปอยู่บ้านเลขที่ 41 ยับไปใส่
อ๋อ ยับไปยับมา บ้านเลขที่ 30
เป็น 39 กับ 39
นะ
มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา
เลขบ่ทันนิ่ง
บ่ฮู้ ยายบ่ฮู้เลข
เลขบ่ทันนิ่ง
อะไรนะ บ้านเลขที่ แกบ้านเลขที่
แกอยู่บ้านเลขที่ 30 แต่แกก็ไปอยู่บ้านลูกชายแกที่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ 30
41
อ๋อ บ้าน
แกไปนอนอยู่หั่น
เออ
ยายเป็นบ้านเจ้าของแล้วแม่นบ่ เป็นชื่อเจ้าของหรือยัง เป็นชื่อไอ้ทิพย์อยู่แม่นบ่
ยังบ่
ก็แปลว่ายายนี่อยู่บ้านเลขที่ 30
อ๋อ ยายอยู่บ้านเลขที่ 30 อยู่ แต่ฝันว่าไปอยู่บ้านเลขที่ 40 41 บ่
บ่ อยู่หันอีหลีล่ะ ยายไปอยู่หัน แต่หากบ่ได้เข้าเฮือนเพิ่น
ครับ เป็นจังไดปุ้ย
มันขึ้นน้อยหนึ่งได้ทีแรก
เห็นเลขหยัง
เออ อีนี่ไปเรื่อย
เอาไปเรื่อยๆ เนี่ย ปุ้ยเห็นหยัง 7
เป็นแสนละแบบ
คือ 77 บัดนี้
76 764
นี่ 77
77
หรือ 73
บ่ น้องปุ้ยเบิ่งจังใดเนาะ นะครับ
476 เป็นใบลอตเตอรี่ใบหนึ่ง นี่โจได้สองใบ
ปุ้ยแกเห็นอะไร พี่ว่า 76 ตัวนี้
7 เหมือนกัน พี่ประวัติ
76 75 นี่แหละ
เออ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
76
7 นะนี่
โอ้ย หลายตัวนี่ นี่มองนี่ก็มี
73
นี่ 6 โอ้ เบิ่งไปก็หลายไปตัวนี้ เอาผู้ใดมัก
ไปหนา
มักเลขหยังก็ลองเบิ่งเด้อครับ มื้อนี้เฮาสิมาบ้าน บ้านใดยาย
บ้านลูกโม่
บ้านหยังนะ
บ้านลูกโม่
บ้านลูกโม่
ลูกโมก
ลุบ
ลุบโมก
อ๋อ ลุบโมก
แม่น
บ้านลุบโมก
บ้านนี่เป็นบ้านของพญากตาศิลาเผ่า
พญากตาศิลาจะครับ พาเข้าไปข้างในค่ะ
อ๋อ พญา
กตาศิลา
ตะศิลาเผ่าเยอ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่นี่เขาจะมีอีกเผ่าหนึ่งที่เป็นเผ่าเยอ
ใช่ ชนเผ่าเยอ
ชนเผ่าเยอนะครับ อันนี้จะพาพี่ไปด้วยใช่ไหม จะพาพี่ไปดูเผ่าเยอ
ไปดูก่อน ไปขออนุญาตเขาก่อนเนาะ
อ๋อ ต้องไปขออนุญาตที่เราจะมาขอหวยในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ วันนี้
สิมาขอ
ยาย
สิมาขอของยายบ่นี่
บ่ค่ะ จะไปขออยู่หมู
จะไปขอหมูยาย
โอ้ หมู
ของยาย
มาเบิ่ง
ยายมาเบิ่งก่อนได้แล้วเลข
ใช่ล่ะเลขตัว
นะ ก็ได้เลข ได้เลขเมื่อกี้เลยเนาะ บ้านเลขที่ยาย 30 แล้วยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
74 ละ
ยาย 74 แล้ว เฮ้ย เลข 74 มีเนี่ย 64 74 75 76
จักมื้อแล้วฮานอย
ออกฮานอยจักมื้อแล้ว
74 ออกสามมื้อเรียงกันเลย
ครับ
ฮานอย
นะครับ แต่ยายยังไม่ฝันเนอะยาย ยายยังไม่ฝันนะครับ ในสิ่ง
ย้ายบ้านไปย้ายบ้านมาเลย ยังเคลื่อนอยู่ บ่ทันนิ่ง
ออกเพิ่นก็ตันไว้ เนาะ เพิ่นเอารถเกรดดันเฮือนไปตันเฮือนยายไว้
อ๋อ เกรด ยายฝัน ฝันว่าเขาดันรถเกรด เอา ยายเล่า เล่า เล่าโต เล่าโตกำลังได้
แค่นั้นแหละ
ฮะ ฝันว่าเขาเอารถเกรดดันรถเกรด
บ่ ดันเฮือนนั่นไปตันเฮือนยายไว้
อ๋อ ดันเฮือนเขาไปตันเฮือนยายไว้ เฮือนเขานี่บ้านเลขที่หยังจำได้อยู่บ่
เพิ่นจำได้อยู่อีนาง
41 เมื่อกี้ติ
19 บ่ นั่น อ๋อ 29 หรือเท่าใดพุ่น ถามอีนาง อ๋อ ครับ เก่ง
บ้านเลขที่ยายจักได๋
30
30 โอ้ ครับ ขอบคุณยายหลายๆ เด้อครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิมาใหม่เด้อ
จ้ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่นี่นะครับ ที่อีกที่หนึ่งเป็นที่ของคุณยายนะครับ ก็ได้เห็นต้นกล้วยนะครับกำลังโผล่ขึ้นมานะครับ ในบรรยากาศที่เราเห็นนะครับ ตัวเลขที่เราได้นับที่ได้เห็นเนาะ หลายคนอาจจะเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูแล้วก็เป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็อีกหนึ่งที่ที่เราได้มานะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่แปลกเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันหาดูได้ยาก แต่นานๆ จะมีทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่ราษีไศลนะครับ ว่าราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ กำลังจะพากันไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวฝากกดติดตามรอนะครับ วันนี้มีพิเศษแน่นอนครับ กับเรื่องหมูหมู แต่ไม่ใช่หมูธรรมดานะครับ แน่นอนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับ สวัสดีครับ